สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมาเล่นเอาชีวิตรอด ไม่รู้ว่ามากี่รอบแล้วนะเล่นเอาชีวิตรอดเนี่ย นี่ก็คือแมปที่เราโดดตกตกนี่ไปนะครับทุกคน ที่ทำคลิปนั้นไปนะ โอเค เข้าหมู่บ้านกันเลย เห็นหมู่บ้านละ ไป อืม เออทุกคน ขอโทษด้วยที่ไม่ได้ลงคลิปหนึ่งสัปดาห์นะทุกคนนะ เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าอะไรวะ ขี้เกียจอะไรง่ายๆ ขี้เกียจ แค่นั้นแหละ โอเค อยู่ในหมู่บ้านละ อ่าฮะ อ่าฮะ ไม่มี ไม่มีเลย อุ้ย เดี๋ยว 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 เฮ้ย ทุกคน ว้าว เฮ้ย กระบองเพชร โอ้ ยังโหด ยังโหด อ่า โอ้ ทุบกล่องดีกว่า อืมฮึ ทุบกล่อง ไป กล่องมา อ๋อ มีของ ของ มีของ โอเค เดี๋ยวขโมยบ้านวิลเลจเจอร์อยู่ ว้าว ขอบใจมากวิลเลจเจอร์ โอเค มีของ ไม่มี อืม เอาปิดบ้านอีก สร้างห่าวอีกนะ เออ <laughs> วางอะไรมาเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว ต่อ ต่อ โอเค โอ้โห ได้ละ ทุบทุบต่อ ทำไมมันมีแต่แบบนี้ทุกคน อ้าว มีแต่แบบนี้จริงๆนะทุกคนอ่ะ อืม อืม อืมฮึ โอเค ไม่มี โอเค ไม่มี โอเค ไม่มีเหมือนเดิม มันไม่มีอะไรเลย น่าจะมีพีระมิดทุกคนแต่ไปตัด เฮ้ย มันแม่นพีระมิดไหมเนี่ย ไปทางแกโอเค ไม่รู้หรอก ว้าว ว้าว เจอแต่อะไรไม่รู้ อืม ดูความตึงของสกินทุกคน <laughs> สกินผมโหดไหมล่ะ เจ๊ทุบต้นไม้ไป โห แม่ง มาตั้งนานละ ยังไม่ได้ตัดไม้สักต้นเลย โห โหดจัด โหดจัดประหลัดบอก เฮ้ย ใครประหลัด ประหลัดที่ไหนมาบอกวะเนี่ย เนาะทุกคนเนาะ เอ่อ ต้นไม้ เสกแค่พลังจิตนะเนี่ย <laughs> ยำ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  อร่อยมากเลย โอเค ไปนู่นก่อน ตอนนี้ก็จะไม่มีสร้างบ้าน ไม่มีอะไรเลย มีแค่เดินโง่ๆ แค่นี้แหละทุกคน พูดความจริงกันน่ะ แล้วก็เจาะพื้นนี่นิดหนึ่ง ไม่มีนิดหนึ่งอะ เจาะเลย อยากรู้มามันคืออะไร โอเค ประมาณนี้ได้อยู่ อืมฮึ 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 แล้วก็เจาะไป ไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้ แค่ทางเฉยๆ โอ้ย เราเจาะฟรี ได้เลยวิลเลจเจอร์ ปรับทางใหม่ก็ไม่บอก กด กดเล่นเลย กดเล่น <laughs> ไป หาดูที่อื่นกันหน่อย อืมฮึ โอเค ฮะ เดี๋ยว ว้าว เดี๋ยว เดี๋ยว ทำไมเจอแต่อะไรแบบนี้วะเนี่ย เฮ้ย ไม่เจอแต่แบบนี้เนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อคลิปเป็นเอาชีวิตรอดจะเป็นเตือนโง่ๆ เจอสำรวจบั๊กนี่หว่า โอ้ เจอแต่ทะเลทราย โอ้ หิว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  อืม โอเค ขอบใจมากที่วิลเลจเจอร์ให้เสบียงมา ไม่เขาไม่เขาไม่ได้ให้เราเลย ขโมย ไม่ดิ ของฟรีใครๆก็ชอบ เออ เขาไม่ได้ล็อกบ้านนั่นแหละ ทีหลังให้ล็อกบ้านสักหน่อย เออ <laughs> เอาละคนเนาะ ไม่ทันเลยวะ นั่นมันอะไร อ๋อ ภูเขา คิดว่าอะไร มีเกาะด้วย อืมฮึ สำรวจก่อน อุ้ย รู รูถ้ำ รูถ้ำ โอ้โห เอ้า เจอรูอะไรอีก ทำไมเจอแต่รูหลืบวะเนี่ย รูซอกเล็กๆ โอเค ไปกันทุกคนนะ โอเค ประมาณนี้พอมั้ง ไม่พอหรอก <laughs> แล้วพักบอก โอ้ เจอเพชร โอ้ สุดยอดมาก คุณ คุณบอกไป โอ้ กล่องเพชรนี่นะ ว้าว สุดยอดมากเลยนะทุกคน เฮ้ย เจอแบบนี้เว้ย <laughs> ทำไมเจอไม้กางเขนแบบนี้อ่ะ เออ ผมไม่สาดเกมมั้ง ประมาณนี้แหละ โอเค ไปหาหมู่บ้านเดิม อืม โอ้มีแหล่งน้ำเล็กๆด้วย อ๋อ อยู่ดีผมด้านบน เออเฮ้ยมันมากินแต่ขนมปังอยู่ดีก็หิว หิวง่ายไหมเปล่าเนี่ยไม่หิวน้ำเลยหิวแต่ข้าว น้ำไม่เคยหิว ว้ายอยากระเบิดพาดทิ้งยังเลย ในบ้านแคบๆ โอ้ยแหลกๆเรามา ทำบ้านเราดีกว่า โอเค โดยการขุดเจาะขุดเจาะบ้านคนอื่นแล้วมาสร้างบ้านเรา <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้เอออย่างนี้สิ เรียกว่าใช้ได้อย่างนี้ ขุดเจาะขุดเจาะ <laughs> มาสร้างบ้านสร้างบ้าน ตอนแรกก็ต้องสร้างบ้านไว้ นี่ขุดเจาะขุดเจาะ นี่เรียบร้อย ขุดเจาะเตียงไม่เข้ากันขุดทิ้ง ตรงนี้ก็เจาะเจาะ เจาะขุดเจาะใช้ได้ใช้ได้ อันนี้แหละเออว้าวสุดยอดไปเลย นี่หนึ่งนี่สอง <laughs> บอกโคตรเข้ากัน โอเคโอเค ตึบ ตึบ ตึบเรียบร้อยฮะสร้างบ้านเสร็จแล้ว <laughs> สร้างบ้านเสร็จแล้วโอ้ เดี๋ยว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 ต้อง นี่ ทำไมเราต้องมาวุ่นอะไรเรื่องแบบนี้เลยวะทุกคน นี่สิ นี่ต้องสร้างความเป็น สร้างความเป็นเจ้าของเรานี่ วางไป ความเป็นเจ้าของอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาเอาชิบหายแล้ว อ่าประมาณนี้โอเคใช้ได้ใช้ได้ ตับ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 เอ้าไม่ได้เลยนะ มีกระบองเพชรแบบนี้ไม่ได้เลยนะนี่ วางอาณาเขตบ้านไว้ นี่บ้านผมนี่อาณาเขตบ้านผม โอเคเรียบร้อย <laughs> อาณาเขตบ้านผมอะเนี่ยที่ดินผม วางเป็นแถบเลย ใครเป็นเจ้าของบ้านแล้วก็จะไม่ปณีนะ เฮ้ยเจ้าของบ้านเหรอ ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยนะเจ้าของบ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องแกล้งเจ้าของบ้านหน่อย ต้องแกล้งเจ้าของบ้านหน่อยละ เขาจะได้รู้ว่าบ้านใครเป็นบ้านใครนะทุกคน โอเคเขาจะได้รู้บ้านใครเป็นบ้านใคร ก็บ้านเขานั่นแหละไม่ใช่บ้านผม <laughs> เอาชิบหายแล้วแย่แล้วทุกคนแย่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขุดไปวางท็อตก็ นี่ เออประหยัดเวลาขอบใจฟิสิกส์เกม Minecraft มากเลย เรียบร้อยขุดไปเจาะเจาะเจาะหนึ่ง เรียบร้อยขุดอีกอันหนึ่งเรียบร้อยอุ้ย ขุดขุดขุดหนึ่งเอ้ยเรียบร้อยชาวบ้านมึง ตื่นมามึงได้เดี้ยงเนี่ย ได้ไปโผล่ต่างโลกเนี่ยมึง <laughs> เออแล้วชิบหายแล้วเราจะขึ้นไงเนี่ย คนแล้วเราจะขึ้นไงล่ะ ก็นี่นี่ละกัน โอเคประมาณนี้ได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็ต่อบล็อกไปเฮ้ยประมาณนี้ประมาณนี้ ชาวบ้านมันต้องไม่มีชีวิต อืม ทุกคน เนี่ยขุดต่อขุดต่อ ขุดต่ออืม ใช้ได้ใช้ได้ ชาวบ้านตื่นมาเอ้างงอ่ะ <laughs> บ้านบ้านดีๆเป็นหลุม ไม่งงหรอกมันมันเดี้ยงก่อน เดี๋ยวจะแตกก็จะแตกก็ เอาชิบหายอ๋อนี่นี่นี่ไม่ ไม่สิบไม่สิบไม่มีสิบไม่มีสิบโอเค ใช่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวอาหารอาหารอาหาร นี่ซื้อนี่เออ <laughs> ไม่ได้เลยชาวบ้านคนเนี้ยไม่ไหวไม่ไหว อืม ไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลยชาวบ้านอ่ะ แย่มากชาวบ้านเนี่ยเออ ถ้ามีเราวาวางไปนานเนี่ย สตาร์ไม่มี โอ้ตกแค่นี้ยังไม่ตายยังไม่ตาย ว้าว ว้าว เสียงเราหายใจวะเนี่ย ประมาณนี้นะ แล้วก็ขุดไปเลย อืมประมาณนี้ประมาณนี้เออโอเค อืมประมาณนี้โอเคนี่ โอเคพร้อมขึ้นแล้วครับทุกคน ไป ชาวบ้านต้อง ฮ่าฮ่าชาวบ้าน นายไม่รู้เรื่องแล้ว นี่คืออ่า นี่คืออะไรวะทุกคนเรียกตัวเราว่าอะไรอ่า เอไอชาติชั่ว ไอชาติชั่วไอชาติชั่วคนหนึ่ง เอ้าไม่นะไม่นะ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเฮ้ย <laughs> เวรกรรมตามทัน <laughs> ทุกคนเวรกรรมตามทัน เฮ้ย ชิบหายแล้ว ขึ้นไม่ได้ เฮ้ย ชิบหาย โอ้ ไม่นะ เราจะขึ้นไปไม่ได้จริงๆนั่นเหรอ โอ้ย ลืมเอาทอดอีก โอ้ย เวรกรรม แย่ละทุกคน แย่ละ เอ้า โอ้โห เรียบร้อย ชาวบ้านหมดวาดบุญวาสนาแล้ว ชาวบ้านไม่มีชีวิตอยู่แน่ๆ เรียบร้อยชาวบ้าน <laughs> ถ้าเราได้ไม่โคตรโหด ทุกคนดูนะ ว่าชาวบ้านจะเดี้ยงไหม เอ่อ เอ้า เราอยู่ไหนวะนี่ อ๋อ อยู่นี่นี่ กดไป เรียบร้อยชาวบ้าน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ ไม่นะ มันมีนี่อยู่ ไม่เอาดีกว่า นี่นี่นี่ วางปิดไว้ วางปิดไว้ อันนี้ อันนี้ วางปิดไว้ วางปิดไว้ ไป อือ ขวางที่นอน เอา <laughs> ทำไมมันชั่วจริงวะเราเนี่ย เขานั้นได้หลับสบาย เฮ้ย แล้วมาปลุกดิเขาดีวะ ชาวบ้านตื่น ลาก่อน <laughs> เออเออเออ โอ้ คิดว่าจะตั้งอันนั้นทัน โอ้ย เออ ช่างมันเถอะ <laughs> มีอะไรเปล่าวะ ไอ้ของหายทุกคนของหาย บั๊กทุกคนบั๊กเกมบั๊ก มาดิเฮียมาดิ เดินมาดีมากดีมาก นั่นแหละนั่นแหละสมบีนั่นแหละนั่นแหละ โอ้เข้ามาเข้ามาโอ้ต้องไปทุบนี่ใช่ไหมเนี่ย เปิดประตูให้รถเข้าประตูไม่เป็นหรอวะเข้ามา ต่อยแม่งเดินมาดิ โอ้ต่อย โอ้ย ปวดกระบาลกับซอมบี้ โอเคขอบใจมากซอมบี้เรียบร้อย <laughs> ไปเข้าไป <laughs> ต่อจากนี้ไปละบ๊ายบาย โอ้ <laughs> ไอ้นี่มันเรียกว่าไอ้ระยำไอ้ระยำ จะใส่บ้านเขาอยู่แล้วยังฆ่าเขาอีก เฮ้ย เฮ้ย ตายแล้วเหรอ ไวจังนะ น้องเขียว เออ <laughs> โอ้ยอุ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 ้ย ไม่ได้ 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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย ทุกคน เอ้ย อ้า ไม่นะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้ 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 เฮ้ย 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 ไปเป็นพันธมิตรกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย อ๋อ ตั้งแต่เขาอัปเดต อ๋อ ลืมไป ใคร ใครชุบมึงมาเนี่ย เนี่ย ดีนะมี อ่า คนใช้วิชาสังเวียสีกุญชีมาให้ <laughs> อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ไม่ดี เรียกว่าต้องใช้ใบชุบ ใบชุบมา มีใบชุบเยอะ ดูนะทุกคน อ้าว บ้านเรา อ้าว ทุกคนดิน เฮ้ย <laughs> พอเถอะ จบคลิปเถอะ